ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค
สวัสดีครับ
รูน้อย หรือว่าครูโอฬารใช่ไหมครูหมูนะคะ
ครู หมู หมูโรต้า
หมูโรซ่านะคะที่ทุกคนรู้จักนะคะ
หมูโรต้า
วันนี้หมวยมาที่บ้านท่านนะคะ แล้วก็มาที่ห้องอัดของท่าน ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ คือหมวยยังจะติดตามผลงาน เยอะๆ จะมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
จะมาติดตามผลงาน เพราะว่าเพื่อนเราเองก็มาร้องเพลงไว้นะคะ ก็ ท่านผู้นี้ถ้าเป็นนักร้องคนที่ดูเพลงต้องไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ผลงานที่ผ่านมาที่โด่งดังมากๆนี่เป็นของใครพูดได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
พูดเลยค่ะ
เพลงที่ดังมากใน เพลงผู้หญิงก็คือยืมใจทศกัณฐ์ ที่คัตยามาศรีขับร้อง
อ๋อ อ๋อค่ะ
ลูกทุ่งนะครับ แล้วก็ลูกทุ่งที่ตอนนี้มีคนรู้จักกันค่อนข้างจะมากก็คือ
ค่ะ ค่ะ
บทเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียน
เปลวไฟ
เสรีรุ่งสว่างขับร้อง
อ๋อ ของ คุณเสรีรุ่งสว่างนะคะ
ครับ ครับ อือฮึ
นี่แค่อุบไว้แค่นิดนิดนึงนะคะ นี่แค่เปิดมาถ้าไม่มีใครไม่รู้จักก็ไม่ใช่แล้ว แต่มันยังมีอีกโหศิลปินอีกหลายร้อยชีวิตนะคะ ที่อาจารย์ท่านแต่งเพลงให้ร้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าในโหมดที่แบบว่า วันนี้มาถ่ายทำเบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลังให้ดูนิดนึง แต่ว่าข่าวของอาจารย์เดี๋ยวหมวยจะมาทำให้แบบว่าเต็มฉบับเลยอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณครูมากนะคะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขาดใจ ยังยิ้มได้ ต่อการกระทำผิด ที่ฉัน
หนูมีกาแฟมีโอวัลตินมีอะไรหนูทานนะหนูนะทั้งสอง
นั้นง่ายเกิ นหลง
ค่ะ
คนนะ
เพลินหลงผิด
ช่วยตัวเองช่วยตัวเอง
หลงเชื่อคำตอนนี้ไป จะไม่ช้ำจะขอทำแต่สิ่ง
ไปได้ใช่ไหม
ที่ต้องการครั้งแรก
ไม่ใช่เต้ยการมันยาวไป
ค่ะ
มันเลยจังหวะการมันยาวไป
ที่ต้องกา ร
นะเออ
การ
เออ
จะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการ จะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการครั้งแรก
ถูกต้อง
ต่อท้ายเลยว่า
การ
ตอบถาม
ขอฟังท่อนสองดิ
ยังยิ้มได้ ต่อการกระทำผิด ที่ฉัน นั้นง่ายเกิน หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ
ไม่ได้ จังหวะมันเตะ
ใช่ไหมคะ
จังหวะมันเตะดนตรีมันเบาไปนะไม่ทีหมูฟังไม่ชัดเนี่ยจังหวะมันเตะอ่ะ จังหวะมันเตะไม่ตกอีกทีนะ
หลงเพลินหลงผิด
เปิดดนตรีให้เขาดังอีกนิดนึงให้เต้ยเขาเข้าฟังดนตรีหน่อยไม่งั้นมันจังหวะมันไม่ตกนะ
เข้าเร็วไปเหรอคะหรือเข้าช้าไป
เข้าช้าไปนิดนึง ผิด ที่ฉัน นั้นง่ายเกิน
นั่น ง่ายเกินง่ายเกิน
ทุกหลงเพล
หลงเพิลิน
น หลงผิด
หลงผิด
หลงเชื่อคำนะโอเค
หลงเชื่อคำค่ะ ขาดเธอแล้วใช่ขาดใจ ยังยิ้มได้ ต่อการกระทำผิด ที่ฉัน นั้นง่ายเกิน หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำตอนนี้ไป จะไม่ช้ำ
ไม่ได้ลากไปต่อนี้ไป
นี้ไป
จะไม่ช้ำต่ออย่าลากสิ
จะไม่ช้ำต่อนี้ไป
ต่อนี้ไปนะ
ต่อนี้ไป
เจาะเจาะเจาะเท่านี้
ผิด ที่ฉัน นั้นง่ายเกิน
ลอง
หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำตอนนี้ไป จะไม่ช้ำ จะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการครั้งแรกให้เธอ
โอเคขอฟังขอฟังขอฟัง
ไม่ได้
ต้องการไม่สวย
ผิด ที่ฉัน นั้นง่ายเกิน หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำตอนนี้ไป จะไม่ช้ำ จะขอทำแต่สิ่งที่ต้องกา
เจาะเจาะไอ้ต่อนนี้ไปไม่สวยแต่ขอสองบรรทัดแรกดีแล้วเต้ยเอ้ย
ร ต่อ ต่อ
ต่อนนี้ไปเนี่ยร้องให้ได้อารมณ์มานี่หน่อย
ต่อนี้ไป
ต่อนนี้ไปเราจะไม่ช้ำแล้วนะจะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการเจาะนะ
ต่อนี้ไป
เออเออเออ
ต่อ นี้ไปต่อนี่คือต่อ
เออ
นี้ไปไม่ติดกันนะคะต่อนี้ไม่ติดกันนะ
อยู่ให้อยู่ใน tempo ของมันให้อยู่ใน
นี้
timing ของมันน่ะนะ
ค่ะพยายามฟัง ต่อ
อ่า
ผิด ที่ฉัน นั้นง่ายเกิน หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ ตอนนี้ไป
ช้าไปเต้ยช้าไปลองเชื่อคำต่อนี้ไป จะไม่ช้ำ
จะไม่ช้ำ
เออ
ผิด ที่ฉัน นั้นง่ายเกิน หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำตอนนี้ไป จะไม่ช้ำ
เฮ้ย
จะขอทำ
ช้ำอย่ากระจายสิอย่ากระจายช้ำสิเป็นรูป
อ๋อช้ำเลยนะ
รวบเลยรวบ
นี้ไปจะไม่ช้ำ
ไม่ใช่ช้ำชอ
ช้ำ
ออกชอช้างให้ชัดหน่อยนะ
ช้ำช้ำตอนนี้ไปจะไม่ช้ำ
เออชอช้างชอโซ่เนี่ยช้ำเนี่ย เ
ไล่น้ำ
ช้
ออ
ขึ้นก็จบแล้วนะโอเค
ำ ผิด ที่ฉัน นั้นง่ายเกิน หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ ตอนนี้ไป จะไม่ช้ำจะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการ
ขอฟัง
ครั้งแรก
ขอฟัง ขอฟังจะขอตัวขอผิดตัวขอไม่ผิดแต่ร้องไม่สวยหนูขอมากไป จะขอทำ
จะขอทำ
แตะผ่านเลยตัวขอนี่แตะแล้วผ่านเลย
ค่ะ ขอทำ
ฟังนะฟังที่หนูร้องนะ
ผิด ที่ฉัน นั้นง่ายเกิน หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ ตอนนี้ไป จะไม่ช้ำ
ของเก่าพอแล้ว อยู่
ผิด
ฟังเอานะ
ที่ฉัน นั้นง่ายเกิน
ฟัง
หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ ตอนนี้ไป จะไม่ช้ำจะขอทำ
เห็นมา
แต่สิ่งที่ต้องการ
โอเค ขอหนูยาวไปจะขอทำจะขอทำตัว
ขอทำ จะขอทำ จะขอทำ จะขอทำจะขอทำ
ตัวขอนี่แตะแล้วผ่านเลยเต้ยเอ้ย
จะขอทำ
อ้าว
หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ ตอนนี้ไป จะไม่ช้ำจะขอทำแต่สิ่ง ที่ต้องการครั้งแรกให้ถึง
อ๋อขอฟัง
หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ ตอนนี้ไป จะไม่ช้ำจะขอทำแต่สิ่ง ที่ต้องการครั้งแรกให้
ไม่ใช่ว่ะเต้ย หนูยังต้องการหนูยังเว้นอยู่อ่ะหนูยังตีตัวไอ้ต้องกับการน่ะมันห่างไปจะขอทำแต่สิ่ง
ที่ต้องการที่ต้องการ
ที่ต้องการนะต้องการเป็นคำเดียว
ที่ต้องการ
โอเคเอาบรรทัดสุดท้ายท่อนสองนี่นะเต้ยนะ
ต้องการ หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ ตอนนี้ไป จะไม่ช้ำจะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการครั้งแรกให้ถึง
ฟัง
เป็น
การจะยาวไปหนูสวน หนูไม่ได้เว้นมาสำหรับเชื่อมท่อนแยกเลยเนี่ยฟังดิต้องกา
หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ ตอนนี้ไป จะไม่ช้ำจะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการครั้งแรก
เอาใหม่ตัวการอย่าให้ยาวมาก
ต้องการ
ครั้งถูกโอเคนะ
ขอทำแต่สิ่งที่ต้องการ
ครั้งแรกโอเคถูกเอาอีกทีเจาะบรรทัดเนี่ยบรรทัดสุดท้ายท่อนสองเนี่ย
จะขอ จะขอจะขอทำจะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการ ครั้งยังเว้นหายใจได้ไหม หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ ตอนนี้ไป จะไม่ช้ำจะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการครั้งแรก
เยี่ยมเยี่ยมถูก
โอ้ย
เจาะท่านแยกทีนี้หนูพุ่งขึ้นมา เป็นอารมณ์ของหนูเองนะแล้วก็โจ๊ะเลยนะอย่าลากนะให้ตกจังหวะนะเพราะมันเป็นจังหวะสโลโซนนะ ครั้งแรกให้ถือว่าเป็นครู ได้เรียนรู้ลีลา วิชามานะหนูโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะไปเลยนะหนูนะไม่ต้องหวานแล้ว
ไม่ต้องเว้นแล้วนะ
อ้าวท่านแยก
หลงเพลินหลงผิด หลงเชื่อคำ ตอนนี้ไป จะไม่ช้ำจะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการ เอาลืม
อ้าว โอ้โหเฮ้ยป้า
ขอโทษค่ะขอโทษลืม
โอ้
เออไปฟังคำว่าต้องการตัวเองอะลืมเลยทีนี้
หนูร้องตามมาดิ
ค่ะ ตอนนี้ไป จะไม่ช้ำจะขอทำแต่สิ่งที่ต้องการครั้งแรกให้ถือว่าเป็นครู ได้เรียนรู้ลีลา วิชาใหม่
ให้มากไปมากไป
หลุด offset
มากไปมากไปรอเรือจะเป็นเขมรแล้วจะเป็นเขมรแล้วเป็นอินเดียไปแล้วไม่ไหว มากไปมากไป
ตัดรอเรือออกนะคะ
โอ้โหอีนี้โอ้รู้ได้ไงว่าฉันเป็นเขมร
ให้เหลือแต่รอริงนะ
Universe
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่ามากขนาดนั้น
เรายังใช้อะไรอยู่เลย
แรกแตะแตะพอเนาะ
เข้าห้องไอเจนะใช้เปียกเป๊ะเอง
ครั้งแร ก
แต่ก็ที่ของเราเองก็แต่
ครั้งแรกได้
ซิน
จะเป็นอินเดียไปแล้วเนี่ย
พอดีลิ้นพริ้วไง
เออ
<laughs>
อ่ะ
สวัสดีเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาให้กำลังใจเพื่อนนะเนี่ย
คุณอานะคะอาโอฬารน้อยช้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์เมธี
ค่ะ
เมธา
สวัสดีทุกท่าน
เมที
เมธีถูกแล้ว
เลยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อาจารย์ไม่บอกอะถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เจ๊หมวยเบิกบานนะคะ สยามชน
อืม <laughs>
บาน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 
กูเจอ
นี่นี่นี่
เจออีสีกับอีแอปอ่ะ
นี่นี่นี่ของจริง
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
ของจริงนี่ นี่ ของจริงนี่
อืม
นี่ของจริง
ค่ะ
เอามา
เดี๋ยวมวยจะสัมภาษณ์ส่วนตัวอยู่
นะ
อ่า
ของจริงเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ยนี่คือต้นฉบับ
ค่ะ
เนาะ
นะ
นี่นะคะ
ได้เรียนรู้
เราต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะเพราะเพลงนี้ดังเปี้ยงขึ้นมานะคะ
รู้ก็แตะเหมือนกันพี่อา ได้เรียนรู้
<laughs>
เรียนรู้เรียนไปยาวๆเรียนรู้
นี่นะคะ
รู้ได้อยู่นะ รู้ได้อยู่นะ เรียนรู้ลีลาวิชามา
ระวังเรียนยาว
ครั้งแรก